สวัสดีค่ะขิงเย่ค่ะ คลิปนี้เราจะพาทุกคนมาดูวิธีการดูค่าเรทเงินเวลาที่เราจะแลกเงินไปต่างประเทศกัน การแลกเงินไปต่างประเทศอ่ะเราจำเป็นที่จะต้องดูช่องให้ถูก เวลาเราไปแลกเราจะได้เตรียมเงินไปถูก แล้วก็เราจะได้คำนวณได้ถูกว่าสิ่งเงินที่เราเตรียมไปเราจะได้เป็นเงินประเทศที่เราจะไปเนี่ยได้ประมาณเท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวเราจะมาพาไปดูเว็บที่เราใช้ดูกันเอ่อจริงๆอ่ะเว็บในการดูค่าเรทเงินอ่ะมันมีหลายเว็บเลยนะ แต่ว่าหลักๆแล้วก็น่าเชื่อถือก็จะให้ดูที่เว็บของธนาคารเลย ทีนี้เราก็จะมาเลือกดูว่าเราอ่ะจะไปประเทศไหน เราก็จะเลือกที่เรทเงินของประเทศนั้น เราจะแลกไปญี่ปุ่น เพราะฉะนั้นญี่ปุ่นใช้เงินเป็นเยน อันนี้ก็จะเป็น Japanese yen อันนี้ก็คือชื่อประเทศที่เราจะใช้ เอ้ยชื่อสกุลเงินที่เราจะแลกใช่ไหม ทีนี้มันก็จะมีช่องอีกว่าจะเป็นแบงค์ซื้อกับแบงค์ขาย แบงค์ซื้อก็คือสมมุติว่าเราไปเที่ยวปุ๊บเงินเหลือกลับมา เราจะไปแลกกลับมาเป็นเงินไทย แบงค์จะซื้อเราในราคานี้ก็คือ ศูนย์จุดสองเก้าสามห้าห้า แบงค์จะซื้อเราที่ราคานี้ ณเรทเงินวันนั้นที่เราจะเอาไปแลกคืนด้วยนะ ส่วนแบงค์ขายก็คือสมมุติว่าเราจะไปเที่ยวเนี่ย เราต้องการจะไปแลกเงินเปลี่ยนจากเงินบาทเป็นเงินเยนอะแบงค์จะขายเราที่ราคานี้ก็คือ ศูนย์จุดสามศูนย์ห้า บาทต่อหนึ่งเยนที่แบงค์ขายให้เรา เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะไปแลกเงินเพื่อไปเที่ยวเราจะดูที่ช่องนี้ แบงค์ขาย เพื่อใช้ในการเปรียบเทียบแต่ละแบงค์นี่นะอ่ะเราดูที่ธนาคารไทยพาณิชย์ก่อนนี่ช่องแบงค์ขาย ปุ๊บสมมุติว่าเราจะเปรียบเทียบสองธนาคารเราก็มาดูธนาคารนี้ที่ช่องแบงค์ขายช่องเดียวกัน ว่าราคามันต่างกันมันถูกกว่ากันมันมากมันมันแพงกว่ากันยังไงขนาดไหนอะไรเงี้ย เราจะไปเที่ยวญี่ปุ่นเราก็ต้องแลกเงินเยนเพราะฉะนั้นเราจะดูที่เงินเยนนะเราจะไม่ดูอื่น เราก็ต้องดูที่ช่องแบงค์ขายถูกไหมอ่าทีนี้เราก็มาเปรียบเทียบที่ช่องเงินเยนของไทยพาณิชย์ขายอยู่ที่ ศูนย์จุดสามศูนย์ห้า ของกรุงเทพขายอยู่ที่ ศูนย์จุดสามศูนย์ห้าสาม เนี่ยอย่างเงี้ยถ้าเป็นอย่างเงี้ยเราจะเลือกเราจะเลือกแลกที่ธนาคารไหนธนาคารไหนดีกว่ากัน ธนาคารนี้ดีกว่าให้ราคาดีกว่า ถูกกว่า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สาม บาทแต่เท่าที่เราเคยดูมาแล้วก็เคยแลกเงินมาเวลาเราไปเที่ยวนะที่ที่ให้เรทดีที่สุดในการแลกเงินอ่ะไม่ใช่ธนาคารแต่จะเป็นซูเปอร์ริชซูเปอร์ริชไม่ว่าจะเขียวหรือส้มทั้งสองที่จะให้เรทราคาที่ดีแล้วก็ทำให้เราอ่ะมีเงินไปเที่ยวเพิ่มขึ้นเพราะว่าเรทราคามันดีกว่า อ่ะเนี่ยมาที่หน้าเว็บของ Super Rich Thailand เนาะอันนี้ก็จะเป็นเรทสกุลเงินเอ้ยไม่ใช่อันนี้ก็จะเป็นเรทล่าสุดที่เขาขายอยู่ตอนนี้ของเงิน เงินเยนญี่ปุ่นเนาะเขาจะขายอยู่ที่เรท ศูนย์จุดสองเก้าเก้าห้า เห็นไหมเมื่อกี้ที่เราดูที่หน้าเว็บของธนาคารอ่ะมันจะอยู่ที่ ศูนย์จุดสามศูนย์ห้า ใช่ไหมถูกสุด แต่อันเนี้ยก็จะถูกลงมาอีกนิดนึงก็คือ ศูนย์จุดสองเก้าเก้าห้า เรทมันก็จะดีกว่า เวลาเงินเราแลกเราได้เราก็จะได้แลกเงินได้เพิ่มขึ้นอีกนิดนึงทีนี้บางคนอาจจะยังไม่เห็นภาพว่ามันจะต่างกันยังไงกับแค่เรทที่แบบห่างกันแค่ ศูนย์จุดหนึ่ง บาทเนาะเราจะมาดูตัวอย่างที่จะแบบแสดงให้เราเห็นว่าไอ้ ศูนย์จุดหนึ่ง บาทเนี่ยที่มันต่างกันอ่ะมันสำคัญจริงๆนะเราจะสมมุติเงินที่ หนึ่งหมื่น เยนเนาะเราอยากได้เงิน หนึ่งหมื่น เยนเนี่ยเราจะต้องใช้เงินไทยจำนวนเท่าไหร่ อ่ะทีนี้เราก็มาดูเรทเมื่อกี้ที่เราดูมาใช่ป่ะที่ ศูนย์จุดสองเก้าเก้าห้า บาทต่อหนึ่งเยนทีนี้เราก็จะต้องมาคูณ ก็คือเราอยากได้เงิน หนึ่งหมื่น เยนเราก็เอา หนึ่งหมื่น เยน คูณด้วย ศูนย์จุดสองเก้าเก้าห้า ก็คือ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า บาทแปลว่าถ้าเวลาเราซื้อของที่ญี่ปุ่นเนี่ย หนึ่งหมื่น เยนเงินที่เราต้องจ่ายจริงๆอ่ะก็คือ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า บาท นี่นะแต่ในกรณีหนึ่งสมมุติว่าค่ามันเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดหนึ่ง บาทต่อหนึ่งเยนเงินมันจะเพิ่มขึ้นยังไงเราก็ต้องเอา หนึ่งหมื่น เยนเนี่ยคูณด้วย ศูนย์จุดสามศูนย์แปดห้า จำนวนเงินที่เราต้องจ่ายก็คือ สามพันเก้าสิบห้า บาทแปลว่า ถ้าเราซื้อของที่ญี่ปุ่น หนึ่งหมื่น เยน เราจะต้องจ่ายที่ สามพันเก้าสิบห้า บาท สองตัวอย่างเนี่ยต่างกันที่หนึ่งร้อยบาทแปลว่าถ้าสมมุติว่าเราแลกเงินได้เรทที่แพงเราจะต้องจ่ายค่าของอ่ะแพงขึ้นแต่เวลาเราไปเที่ยวจริงๆอ่ะไม่มีใครแลกเงินแค่ หนึ่งหมื่น เยนใช่ไหมบางคนแลกเป็นแสนเยนหรือว่าหลายๆแสนเยนเลยเวลาเราไปเที่ยวอ่ะมันจะกระทบขนาดไหนถ้าสมมุติว่าเราแลกเงินที่เรทต่างกันแค่ ศูนย์จุดหนึ่ง บาทเดี๋ยวเรามาดูกันเราจะสมมุติที่ ห้าหมื่น บาทนะครั้งนี้เราสมมุติว่าเราไปเที่ยว ห้าหมื่น บาทถ้าที่เรท ศูนย์จุดสองเก้าห้าเก้าเก้าห้า เนี่ยเราจะได้เงินแลกเป็นประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่นหกพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ เยน แต่ถ้าเขาขายเราที่ ศูนย์จุดสามศูนย์เก้าห้า เนี่ย เราจะได้เงินแค่ หนึ่งแสนหกหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ เยน เห็นไหมเห็นสองตัวเลขนี้ไหมที่ต่างกัน ทีนี้เราก็เอามาดูว่ามันต่างกันเท่าไหร่ ค่าต่างกันอยู่ที่ ห้าพันสามร้อยเก้าสิบสี่ เยน พอเอา ห้าพัน เนี้ยไปแปลงเป็นเงินบาทอะราคามันก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสอง บาท พอคิดเป็นเงินไทยก็คือ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสอง บาท เงิน หนึ่งพันหกร้อย กว่าบาทที่เราได้เพิ่มมาเนี่ย เราสามารถเอาไปช้อปปิ้ง ได้เพิ่มอีกตั้งหลายอย่างที่ญี่ปุ่นนะ อันนี้ก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องหาที่แลกเงินที่ให้เรทเราดีที่สุด เพื่อที่เราจะได้มีเงินเหลือในการช้อปปิ้งเยอะขึ้น เดี๋ยวเราจะไปแลกเงินที่ซูเปอร์ริชกัน ตอนนี้เราอยู่กันที่เซ็นทรัลพระรามเก้า เพราะว่าเราจะมาแลกเงิน เราจะแลกเงินที่ซูเปอร์ริชสีเขียว เพราะว่าให้เรทดีที่สุด เรทเงินเยนล่าสุดวันนี้นะที่เราดูที่เราจะมาแลกเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดสองเก้าแปดห้า ซึ่งถูกกว่าวันก่อนที่เราดูมาด้วย เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เงินช้อปปิ้งเพิ่มมากขึ้นอีกนิดนึง ซูเปอร์ริชอะเขาห้ามถ่ายรูปข้างในนะ เดี๋ยวแลกเสร็จแล้วเราจะมาบอกว่าเป็นยังไงอ๋อแล้วก็หลักฐานที่เราจะไปแลกเงินนะ ก็คือใช้แค่สองอย่างก็คือเงินสดที่เราจะเอาไปแลกแล้วก็พาสปอร์ตของเรา อืมนี่แหละ แล้วก็เดี๋ยวนั่นก็ไปตามทำตามขั้นตอนที่ที่ซูเปอร์ริชเขาบอกซูเปอร์ริชที่สาขาเซ็นทรัลพระรามเก้านะ อยู่ที่ชั้นห้า ชั้นเดียวกับพวกธนาคารอะไรพวกเนี้ย ก็มาลองเดินดูได้ถ้าใครอยากอยากจะมาแลกนะ อันนี้เราก็อยู่กันหน้าซูเปอร์ริชแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปแลกตังค์กันเลยไป นี่เราแลกเงินได้แล้วเรียบร้อย แลกเงินเสร็จแล้ว อันนี้ได้เป็นเงินเยนแล้ว เราไปแลกมาที่เรท ศูนย์จุดสองเก้าแปดห้า วิธีการก็ไม่ยากเลย ก็เข้าไปใช่ป่ะ ยื่นพาสปอร์ตให้เขา แล้วก็บอกเขาว่าเราจะเอาเงินอะไรมาแลก แล้วเขาก็จะถ่ายเอกสารขอเบอร์โทร แล้วก็ให้เราเข้าคิวแลกเงินได้ แล้วก็ได้เป็นเงินมา ง่ายมากๆ เขาบอกว่าแบงค์พันที่ร้านหมด ก็เลยแลกได้เฉพาะใบละหมื่น อันนี้เราก็จะได้แบบเป็นเงินเยนใบละหมื่นมาเลย ก็หวังว่าคลิปวิธีการแลกเงินจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะ ที่แบบว่ากำลังวางแผนจะไปแลกเงินเพื่อจะไปเที่ยวที่ไหนที่ไหนอยู่ เดี๋ยวถ้าเราไปเจออะไรที่น่าสนใจแล้วเราจะเอามาแชร์ให้ทุกคนได้ดูอีก วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย ขิงจะพาทุกคนไปแลกเงินที่สนามบินสำหรับคนที่จะไปเที่ยวต่างประเทศแล้วแลกเงินมาไม่พอหรือว่าแลกไม่ทันแล้วจะต้องมาแลกเอาที่สนามบิน ตอนนี้เราอยู่กันที่สนามบินดอนเมืองนะ อยู่ที่ตึกอยู่ที่อาคารหนึ่งเป็นอาคารผู้โดยสารระหว่างประเทศ เดินเข้ามาใช่ไหมเราก็จะมาเจอจุดเช็คอิน แล้วก็มองไปทางซ้ายมือก็จะเป็นเคาน์เตอร์ธนาคารแต่ละธนาคารที่เขาสามารถให้เราอ่ะไปแลกเงินได้นู่นหลายๆสีตรงนู่น เดี๋ยวเราจะลองไปดูว่าเรทราคามันประมาณไหน มันจะถูกหรือมันจะแพงกว่าข้างนอก เคาน์เตอร์แลกเงินของแต่ละธนาคารอ่ะมันก็จะมีหลายจุดมากเลยนะ ทั้งตรงนี้ตรงนู้นแล้วก็อาคารสองอะไรเงี้ยก็มีโหมันเยอะมากอ่ะ มันเยอะมากๆทำไมวันนี้นักท่องเที่ยวเยอะจังตรงเนี้ยที่เราพามามันจะมีเคาน์เตอร์ของทั้งสามธนาคารเลยนะ ให้เทียบกันระหว่างกรุงเทพกสิกรแล้วก็ไทยพาณิชย์ เดี๋ยวเราเข้าไปดูว่าเรทแต่ละธนาคารเขาให้เราเท่าไหร่เราจะได้แลกที่นั่นขิงจะแลกเงินเยนนะ เพราะว่าเราจะไปญี่ปุ่น แต่ว่าเป็นการแลกเพิ่มเฉยๆเพราะฉะนั้นเราก็จะแลกไม่เยอะ เราก็จะมาดูว่าแต่ละธนาคารให้เรทเท่าไหร่ ธนาคารกรุงเทพเรท สามสิบเอ็ดจุดศูนย์หนึ่ง ธนาคารกสิกรให้ ศูนย์จุดสามหนึ่งศูนย์หนึ่ง แพงขึ้นมาอีก ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง เขาก็จะมีป้ายเลยว่าไม่ต้องเทียบเรทเท่ากันค่ะ แล้วเขาแถมประกันด้วย อันนี้เราก็จะดูในในเว็บของธนาคารเนาะว่าเว็บของธนาคารเขาเป็นเรทเท่าไหร่ เงินเยนญี่ปุ่นธนาคารขายให้เรา ศูนย์จุดสามศูนย์หนึ่งสองห้า ก็จะต่างกันประมาณ ศูนย์จุดแปดห้า ก็ต่างกันนิดนึง แต่ก็ยังต่างอยู่ ถือว่าเรทธนาคารเรทแลกเงินในสนามบินอาจจะแพงกว่าข้างนอกหน่อย พนักงานยิ้มให้ตลอดเลย ยิ้มน่ารักด้วยดูดิ ประกันเดินทางจะแถมก็ต่อเมื่อเราแลกเงิน หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไป สรุปสรุปถ้าใครมีเวลาเราก็เตรียมตัวดีๆเราก็แลกข้างนอกดีกว่า เพราะว่าเราจะได้เปรียบมีเวลาเปรียบเทียบเรทราคา แล้วก็คอยดูไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย แต่ถ้ามันฉุกละหุกแล้วจริงๆอ่ะสนามบินเขาก็มีให้บริการความสะดวกตรงนี้เนาะสำหรับใครที่แบบมันไม่ทันแล้วอะไรเงี้ยนะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะแต่ถ้าขิงเจออะไรที่แบบว่าน่าสนใจแล้วก็น่าจะเป็นประโยชน์อะไรเงี้ยเดี๋ยวก็จะถ่ายมาแชร์ให้ทุกคนได้ดูนะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายที่เราเลือกไทยพาณิชย์เพราะว่าเราเป็นลูกค้าไทยพาณิชย์อยู่แล้วธุรกรรมทุกอย่างของเราคือไทยพาณิชย์